ค่ะ บทบาทและผลกระทบของเทคโนโลยีเทคโนโลยีสมัยใหม่ต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม อ่า บทบาทและผลกระทบของเทคโนเทคโนโลยีสมัยใหม่ต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม อ่า ในบทนี้อาจารย์ก็จะพูดใน สอง หัวข้อหลักๆนะคะ อันแรกก็จะเป็นบทบาทของเทคโนโลยีสมัยใหม่เนาะ อ่า ในประเด็นที่ สอง ก็จะเป็นผลกระทบของเทคโนโลยีสมัยใหม่ ค่ะ บทบาทของเทคโนโลยีสมัยใหม่ก็จะมีหัวข้อย่อยจะเป็น สอง หัวข้อค่ะ อันแรกก็จะเป็นบทบาทต่อสิ่งแวดล้อม อ่า ในหัวข้อย่อยที่ สอง ก็จะเป็นบทบาทของเทคโนโลยีสมัยใหม่ต่อสังคม บทบาทต่อสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้าง อ่า จากภาพนักศึกษาเห็นไหมคะ ว่าเราจะเห็นเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยมีบทบาทในการอนุรักษ์ฟื้นฟู พัฒนาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน อย่างไรนะคะ อ่า ก็จากฉลากที่เราเห็นฉลากเขียว ตะกร้าเขียว ฉลาก อ่า ลดคาร์บอนฟุตปรินท์หรือฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ บทบาทเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่มีต่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่ลดหรือว่าในในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการ อ่า ประหยัดพลังงานเนาะ อาจารย์เชื่อว่าฉลากเหล่านี้น่าจะผ่านตาเรามาหมดแล้ว ฉลากประสิทธิภาพหรือว่า Green Hotel เนาะ พวก อ่า ฉลากที่เป็นการ อ่า ลดใช้พลังงานที่มีผลเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ต่อไปบทบาทต่อสิ่งแวดล้อมก็จะมีหัวข้อย่อยมา สี่ หัวข้อค่ะ อันแรกก็จะเป็นการพัฒนาพลังงานสะอาดหรือ Green Energy สอง ระบบตรวจวัดและเฝ้าระวังสิ่งแวดล้อม สาม การจัดการของเสียและขยะอัจฉริยะ และ สี่ เกษตรกรรมแม่นยำนะคะ อันแรกจะเป็นการพัฒนาพลังงานสะอาดหรือ Green Energy คืออะไรคะ ก็คือการส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ เราว่าเราน่าจะเคยเห็นกันเนาะที่เป็นแผงโซลาร์เซลล์ อันที่สองพลังงานลมค่ะ ใช้ลมมาเป็นไฟฟ้า อ่า แก๊สเรือนกระจกจากโรงงาน ยานพาหนะ ก็คือการลดผลกระทบการใช้พลังงานพวกนี้ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นพลังงานสะอาดนะคะ สอง ระบบตรวจจับการเฝ้าระวังสิ่งแวดล้อม เอ่อ ระบบตรวจจับการเฝ้าระวังสิ่งแวดล้อม อันนี้ก็จะเป็นการใช้ดาวเทียม โดรน หรือเซนเซอร์ เซนเซอร์นะคะ ก็เพื่อ อ่า ตรวจวัดคุณภาพอากาศ น้ำ ดิน พวกนี้ค่ะ เราช่วยติดตามปัญหา เช่น ไฟป่า ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนาะ แล้วก็น้ำเสีย การบุกรุกป่า การสนับสนุนการตัดสินใจภาครัฐ และชุมชนให้ปกป้องฟื้นฟูพื้นที่เสื่อมโทรม อ่า พวกนี้ค่ะก็จะเป็น อ่า การใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ทั้งนั้นเลย การตรวจจับความร้อนที่เห็นนะคะ แล้วก็พอเราตรวจจับมีอุณหภูมิความร้อนมันก็จะมาที่เซ็นเซอร์ ก็จะช่วยเราเฝ้าระวังพวกภัยพวกนี้ได้ค่ะ การกำจัดของเสียหรือขยะอัจฉริยะ ก็จะเป็นการพัฒนาเทคโนโลยีในการคัดแยกขยะอัตโนมัติ การแปรรูปของเสียให้เป็นพลังงานนะคะ แล้วก็ระบบรีไซเคิลขยะอัจฉริยะ การช่วยลดปริมาณขยะฝังกลบ การส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียน และเทคโนโลยีบำบัดน้ำเสียและฟอกอากาศให้ช่วยฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมเมือง อันนี้การช่วยคัดแยกขยะอัตโนมัติเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่เราเห็นนะคะก็ถ้าเราคัดแยกขยะไหนที่ทำลายหรือขยะไหนที่สามารถ reuse กลับมาใช้ใหม่ได้ มันก็จะช่วยลดการผลิตแล้วก็ช่วยลดขยะได้อย่างมากค่ะ เกษตรกรรมแม่นยำ เกษตรกรรมแม่นยำก็เราใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือก็ใช้โดรนในการ และระบบและใช้โดรนเนี่ยค่ะมาใช้ในการช่วยในภาคการเกษตร หรือระบบอัตโนมัติ การควบคุมการใช้ปุ๋ยยา การยายาน้ำ หรือยาพวกยาฆ่าแมลงที่เหมาะสม ลดผลกระทบการใช้สารเคมีกับแหล่งแหล่งน้ำเนาะ ที่ดิน การเพิ่มผลผลิตโดยไม่ขยายพื้นที่เพาะปลูก ทำให้ลดการอะไรคะ การบุกรุกและทำลายป่า การใช้ปัญญาประดิษฐ์มาช่วยในด้านการเกษตรเนี่ยค่ะ ที่เราเห็นก็คือ มันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของผลผลิตของเรา โดยที่เราปลูกในพื้นที่ที่มีขนาดเท่าเดิม แต่ผลผลิตจะได้มากขึ้น อันนี้มันก็จะช่วยได้มากค่ะ ถ้าเราใช้เทคโนโลยีพวกนี้มาช่วยนะคะ ต่อไปบทบาทของเทคโนโลยีสมัยใหม่ต่อสังคม เทคโนโลยีสมัยใหม่ต่อสังคมเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากนะคะ นักศึกษาในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสังคม ทั้งในด้านการศึกษาสุขภาพ การทำงาน และการสื่อสาร โดยช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตลดข้อจำกัดในการเข้าถึงบริการต่างๆ ของประชาชน บทบาทของเทคโนโลยีสมัยใหม่ต่อสังคมก็จะมีทั้งหมด ห้า ข้อย่อยก็คือ อันแรกจะเป็นการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต สอง การพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล สาม จะเป็นการพัฒนาด้านสุขภาพ สี่ การสื่อสารและสังคมออนไลน์ และ ห้า การบริการจัดการภาครัฐและบริการสาธารณะ อันแรกการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต เทคโนโลยีนี่ค่ะก็จะมาช่วยให้เกิดการเรียนรู้ระบบออนไลน์ คือเราสามารถเข้าถึงหรือเรียนรู้ได้ตลอดเวลา โดยที่เรามีแอปพลิเคชันมือถือ แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ เราสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ แพลตฟอร์มออนไลน์ออนไลน์ต่างๆ ในการเรียนรู้ อาจจะเป็นแพลตฟอร์มที่เราเรียนโดยเฉพาะ หรือ YouTube YouTube เราก็สามารถเข้าไปหาความรู้จาก YouTube ได้ หรือจะเป็น Thai MOOC ที่เรากำลังเรียนอยู่เนาะ ก็จะช่วยให้เราได้เรียนรู้ได้ตลอดชีวิต แล้วก็ลดลดความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษาโดยเฉพาะพื้นที่ห่างไกลก็จะสามารถเรียนออนไลน์ได้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจดิจิทัลนะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของการสร้างอาชีพใหม่และช่องทางรายได้ผ่านอีคอมเมิร์ซ การขายของออนไลน์ ตลาดดิจิทัล ส่งเสริมการทำงานทางไกลนะคะ Remote Work หรือการทำงานผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ การสนับสนุนผู้ประกอบการรายย่อยให้เข้าถึงลูกค้าทั่วโลกผ่านเทคโนโลยี จากที่เราเห็นนะคะ ถึงเป็นผู้ค้ารายย่อยที่เป็น เอส เอ็ม อี ที่ขายของที่เป็นของจากท้องถิ่นนะคะ ก็จะสามารถไลฟ์ขายหรือว่ามีแพลตฟอร์มเป็นของตัวเองจะแล้วคนที่อยู่ทั่วโลกก็จะสามารถเข้าถึงแพลตฟอร์มนั้นได้ แล้วก็จะสามารถมีลูกค้าได้มากขึ้นโดยผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ ก็คือลูกค้าทุกๆทั่วโลกก็จะสามารถเข้าถึงสินค้าที่เป็นสินค้าท้องถิ่นหรือ เอส เอ็ม อี รายย่อยได้ตรงนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นเทคโนโลยีทางด้านสุขภาพ เทคโนโลยีทางด้านสุขภาพก็คือก็จะเป็นการพัฒนาระบบแพทย์ทางไกลอะค่ะ ก็จะช่วยให้ผู้ป่วยเข้าถึงบริการโดยไม่ต้องเดินทาง อุปกรณ์สวมใส่สุขภาพ หรือว่าการติดตามการป้องกันโรค เช่น Smart Watch ระบบฐานข้อมูลสุขภาพอัจฉริยะ ที่ช่วยให้แพทย์วินิจฉัยโรคได้อย่างแม่นยำ อันนี้เราสามารถพบแพทย์ได้โดยผ่านทางหน้าจอ เราอาจจะมีแพทย์เขาอาจจะมีแพลตฟอร์มให้เรากรอกข้อมูลในการ ทานยาหรือว่าในการตื่นนอนหรือว่ามีอาการอะไรเราก็จะสามารถกรอกเข้าแพลตฟอร์ม แพทย์ก็อาจจะวินิจฉัยให้เราเบื้องต้นได้ว่าเราเป็นอะไรหรือว่ามีอะไรที่ มีอะไรที่แพทย์เนี่ยค่ะก็ก็จะวินิจฉัยแล้วก็เราก็อาจจะสามารถรักษาได้อย่างทันท่วงที ค่ะการสื่อสารและสังคมออนไลน์ ก็จะเป็นเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเดี๋ยวนี้กี่ G แล้วคะ ไม่สี่แล้วมั้ง สี่จี ห้าจี ทำให้เราสะดวกรวดเร็วใช่ไหมคะเราก็จะสามารถเข้าแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียได้อย่างรวดเร็ว เข้าบ่อยที่สุดไม่แน่ใจว่านักศึกษาเข้าอะไรจะมี Facebook ไลน์ หรือ TikTok ใช่ไหมคะก็เกิดการสร้างสังคมดิจิทัลการเพิ่มโอกาสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และการใช้ ในการระดมทุนรณรงค์เพื่อสังคมอันนี้ก็คือจะเป็นข้อดีของแพลตฟอร์มออนไลน์อะค่ะ ต่อไปก็คือการบริการบริหารจัดการภาครัฐและบริการสาธารณะ ก็คือประชาชนก็จะสามารถใช้บริการ หน่วยงานภาครัฐได้อย่างรวดเร็วผ่านระบบออนไลน์อย่างเช่นการชำระภาษีการลงทะเบียนการขอใบอนุญาตต่างๆในระบบติดตามค่าใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดินที่โปร่งใส อันนี้อาจารย์ขอยกตัวอย่างการชำระภาษีเนาะอย่างแต่ก่อนอาจารย์เวลาจะชำระภาษีจะต้องเอาเอกสารที่เรามีอะค่ะไปยื่นที่สรรพากรเราก็ต้องตรวจต้องใช้เวลาไปทำหนึ่งวันเดี๋ยวนี้ง่ายมากค่ะเวลาเราชำระภาษีเราก็เปิด ของสรรพากรแล้วเราก็โหลดเอกสารเข้าไปแล้วเราก็กรอกข้อมูลต่างๆโดยที่ไม่ต้องไปที่สรรพากรจังหวัดเราก็สามารถชำระภาษีได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้เราค่อนข้างที่จะมากลดเวลา ลดเวลาในการเดินทางแล้วก็ ลดภาระให้เจ้าหน้าที่สรรพากร ค่ะหรือการลงทะเบียนขอใบอนุญาตต่างๆก็อันนี้ค่อนข้างที่จะง่ายเราก็สามารถกรอกข้อมูลเข้าไปแล้วเราก็ ไปเอาที่หน่วยบริการได้เลยค่ะ ผลกระทบของเทคโนโลยีสมัยใหม่ค่ะผลกระทบของเทคโนโลยีสมัยใหม่มีอะไรบ้างมีทั้งหมด สี่ ประเด็นหลักๆก็คือจะเป็นผลกระทบของเทคโนโลยีสมัยใหม่ต่อสิ่งแวดล้อมผลกระทบของเทคโนโลยีสมัยใหม่ต่อสังคม ผลกระทบ เชิงบวกของเทคโนโลยีสมัยใหม่และผลกระทบเชิงลบของเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะ เรามาดูผลกระทบของเทคโนโลยีสมัยใหม่ต่อสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้าง แม้ว่าผลกระทบ เทคโนโลยีสมัยใหม่จะช่วยให้มนุษย์ของเราเนี่ยค่ะจัดการสิ่งแวดล้อมได้ดีขึ้นในหลายด้านแต่ในทางกลับกันการพัฒนาเทคโนโลยีสมัยใหม่ยังไม่เหมาะสมก็จะส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมหลายมิติ มีอะไรบ้างคะอย่างเช่น ถ้าเรามีเทคโนโลยีในการผลิตที่ค่อนข้างที่จะสูงอย่างโรงงานการโรงงานที่เขาผลิตโรงงานอุตสาหกรรมที่ผลิตการปลดปล่อยน้ำเสียหรืออะไรมันก็จะมีจำนวนมากขึ้นอันนี้ก็จะส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมถ้าเราไม่ได้ควบคุมตรงนี้นะคะต่อไปก็จะเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มขึ้นอย่างที่บอกค่ะจากการเปลี่ยนแปลงอุปกรณ์หลายครั้งคอมพิวเตอร์หลายเวอร์ชันมาอย่างรวดเร็วแล้วก็มือถือเนาะมือถือก็จะอัปเกรดทุกปีเลยมือถือคอมพิวเตอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่มีราคาถูกขึ้นนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าขยะเหล่านี้ก็จะเป็นสารพิษเช่น ตะกั่วปรอท แคดเมียมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอันตรายต่อน้ำและดินนะคะ ต่อไปการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างสิ้นเปลืองค่ะ จากที่เราสามารถมีเทคโนโลยีแล้ว เราผลิตอุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ที่จำเป็น เราก็ต้องใช้ แร่หายากที่มีอยู่อย่างจำกัด การทำเหมืองแร่เหล่านี้ค่ะ มันก็จะส่งผลส่งผลต่อป่า ดินน้ำเนาะ และระบบนิเวศโดยรอบ อันนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องพิจารณาว่า การที่เราผลิต ได้ผลิตของเหล่านี้ได้แบบอย่างไม่อย่างอย่างไม่จำกัดเนี่ยค่ะ มันจะส่งผลผลต่อสภาพแวดล้อมทำให้เกิดระบบนิเวศบริเวณนั้นอาจจะเป็น เสียหายได้ค่ะ ต่อไป มลพิษจากกระบวนการผลิตและศูนย์ข้อมูลค่ะ ก็ เทคโนโลยีสมัยใหม่มันจะมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตในด้านโรงงานอุตสาหกรรมนะคะที่อาจารย์กล่าว ค่ะ การจัดการอุปกรณ์เทคโนโลยีที่หมดอายุไม่เหมาะสม เอ่อจะมีการทิ้งการเผาอย่างผิดวิธีจะก่อให้เกิดมลพิษในอากาศ น้ำดินและขาดระบบการรีไซเคิลที่มีประสิทธิภาพ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ค่ะ ก็ เขาจะมีวิธีการทำลายอีกแบบหนึ่งเนาะก็เขาจะนำชิ้นส่วนที่คัดแยกแล้วนำเขาจะนำชิ้นส่วนมาแยก แยกแต่ละชิ้นส่วนออก เราก็จะนำมารีไซเคิลแล้วก็จะนำเข้าเตาเข้าเตาหลอม ของวัสดุแต่ละประเภทจนสามารถนำกลับ ไปใช้งานใหม่ได้ แล้วก็ลดการฝังกลบ แล้วก็ลดการเป็นพิษต่อโลกด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่เราจะต้องประชาสัมพันธ์ให้ความรู้นะคะ ผลกระทบของเทคโนโลยีสมัยใหม่ต่อสังคมค่ะแม้ว่าเทคโนโลยีจะช่วยในการยกระดับคุณภาพชีวิตของมนุษย์หลายด้าน แต่ ถ้าเราขาดการใช้อย่างเหมาะสมทั่วถึงใช่ไหมคะ ก็จะเกิดให้เกิดอะไรคะ ปัญหาสังคมอย่างวงกว้างเนาะ ผลกระทบของเทคโนโลยีสมัยใหม่ต่อสังคมมีอะไรบ้าง ก็จะมีทั้งหมด ห้า ข้อย่อยค่ะ อันแรกก็จะเป็นความเหลื่อมล้ำทางเทคโนโลยี สอง การแทนที่แรงงานมนุษย์ สาม ปัญหาความเป็นส่วนตัวและความมั่นคงทางไซเบอร์ สี่ ผลกระทบต่อพฤติกรรมและสุขภาพจิต และ ห้า การแพร่กระจายของข้อมูลอันเป็นเท็จหรือ Fake News นะคะ ความเหลื่อมล้ำของเทคโนโลยีก็คือว่าเอ่อเทคโนโลยีเนี่ยค่ะประชาชนที่อยู่พื้นที่ห่างไกลหรือชนบทหรือกลุ่มที่มีรายได้น้อยเนี่ยอาจจะไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ต อุปกรณ์ทางดิจิทัลหรือการเรียนรู้ทางไกลได้ก็จะส่งผลให้เกิดช่องว่างทางการศึกษาใช่ไหมคะหรือโอกาสทางด้านอาชีพการเข้าถึงการบริการทางภาครัฐค่ะการแทนที่แรงงานมนุษย์ค่ะก็ในระบบอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยก็เริ่มจะนำหุ่นยนต์ เอ ไอ เข้ามาทำงานแทนมนุษย์แล้วหลายอาชีพเช่นอาชีพการผลิตช่างซ่อมบำรุงพนักงานบัญชี และการบริการลูกค้าเนี่ยค่ะจะทำให้แรงงานบางกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มที่มีทักษะต่ำเนี่ยค่ะตกงานหรือรายได้ลดลงได้นะคะแล้วก็ปัญหาความเป็นส่วนตัวและความมั่นคงทางไซเบอร์ค่ะการใช้แอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียแล้วก็การทำธุรกรรมออนไลน์ต่างๆเนี่ยค่ะ มันก็จะส่งผลอะไรคะต่อการรั่วไหลข้อมูลส่วนตัวเพราะอะไรเอ่ยเพราะเวลาเราเข้าไปทางแอปพลิเคชันเขาต้องให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวของเราใช่ไหมคะเขาก็จะมีข้อมูลส่วนตัวของเราอันนี้อยู่ก็จะถูกการโจมตีอย่างไซเบอร์การแฮ็กข้อมูลการปลอมแปลงตัวตน ใช่ไหมคะแล้วก็การเผยแพร่ไวรัสทางคอมพิวเตอร์ส่งผลทั้งบุคคลและองค์กร การแฮ็กข้อมูลนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าอาจจะอย่างเช่นที่เราได้ยินข่าวการแฮ็กเฟซบุ๊กไปขอยืมเงินทั้งๆที่ไม่ใช่ เราไปยืมใช่ไหมคะ จะเป็นคนที่ hack ต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นข่าวอยู่เรื่อยๆเนาะที่นักศึกษาอาจจะได้ยินได้เห็นในข่าวค่ะ ต่อไปผลกระทบต่อพฤติกรรมและสุขภาพ ก็คือเป็นการใช้เทคโนโลยีมากเกินไปจะส่งผลโดยเฉพาะอะไรคะสมาร์ทโฟนโซเชียลมีเดียอาจจะเกิดการเสพติดจะต้องดูทุกวัน ส่งผลต่ออะไรคะ การขาดการปฏิสัมพันธ์กับครอบครัวไม่คุยกับใครเลย ดูแต่มือถือ การนอนน้อย ภาวะวิตกกังวลหรือการซึมเศร้า อันนี้ก็จะเป็นผลกระทบนะคะ ก็คือใช้อย่างพอดีนะคะนักศึกษาอ่าไม่ใช่แบบตื่นเช้ามามือถือก่อนนอนอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็ต้องเพลาๆบ้างใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ต่อไปการเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นเท็จหรือ fake news เราจะเห็นข่าวปลอมค่อนข้างที่จะเยอะเนาะเวลาเราเปิดดูเราจะเห็นข่าว เทคโนโลยีค่ะทำให้เราเผยแพร่ข่าวกระจาย ถ้าเราอยากเผยแพร่ก็คือแป๊บเดียวโพสต์ปุ๊บกระจายบางครั้งข่าวที่เผยแพร่อาจจะไม่ถูกต้องและสร้างความเข้าใจผิดในสังคม และส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในการสื่อสารการตัดสินใจของประชาชนและความสามัคคีในสังคม อันนี้ก็อยากจะให้ระวังค่ะ เวลาเราดูข่าวอะไรเราเราเช็คดีๆว่ามันเป็นข่าวจริงไหมหรือข่าวปลอมเนาะเพราะเดี๋ยวนี้เวลาเราดูมันสื่อสารมันเร็วอะค่ะ แค่โพสต์ก็คือเป็นข่าวแล้วเราก็ให้เราเช็คทันทีนะคะว่าเวลาเราดูเราจะมีวิธีการยังไงคะอย่างเช่นอันแรกเราตรวจสอบวันที่ตรวจสอบหลักฐานว่าเฮ้ยจริงไหมอย่างที่เขาโพสต์หรือการสังเกตสิ่งปกติ อย่าลงเชื่อแค่หัวข้อข่าวดูแค่หัวข้อว่าข่าวหัวข้อที่น่าสนใจแล้วก็ยังไม่ได้ไปอ่านข้างในก็ไม่ใช่นะคะแล้วก็พิจารณาดูรูปภาพ ดูข่าวที่เป็นมุกตลกหรือเปล่า หรือว่าตรวจสอบข้อมูลสนับสนุนต่างๆเนาะโดยใช้วิธีการเปรียบเทียบกับเพจอื่นใช่ไหมอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นวิธีการป้องกันอย่างหนึ่งที่จะสามารถให้เราไม่หลงเชื่อ fake news ได้ค่ะ ต่อไปคือผลกระทบทางด้านบวกของเทคโนโลยีสมัยใหม่ ผลกระทบเทคโนโลยีสมัยใหม่ค่ะไม่เพียงแต่เข้ามาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของมนุษย์ให้ทันสมัยใช่ไหมคะยังช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจการศึกษา และสิ่งแวดล้อมในหลากหลายด้าน อันนี้ก็จะเป็นผลกระทบในเชิงบวกของเทคโนโลยีสมัยใหม่ก็จะมีทั้งหมด สี่ ข้อย่อย อันแรกจะเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิต สอง การส่งเสริมการศึกษาและการเรียนรู้ สาม การพัฒนาเศรษฐกิจและอาชีพ และ สี่ การช่วยการจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม การยกระดับคุณภาพชีวิตคืออย่างไรบ้าง อันนี้อาจารย์ก็จะขอยกตัวอย่างคือเทคโนโลยีทำให้ชีวิตเรามีความสะดวกรวดเร็วปลอดภัย อย่างเช่นอะไรคะ ระบบบ้านอัจฉริยะ ที่สามารถควบคุมไฟฟ้า ประตู ประตูรีโมทเปิดปุ๊บประตูเปิดเลย กล้อง เรามีกล้องวงจรปิดที่เราปิดที่บ้านแล้วเราสามารถดูผ่านมือถือได้ รถยนต์ไฟฟ้าที่ช่วยลดมลพิษใช่ไหมคะ การบริการออนไลน์เช่นการชำระเงินโดยระบบดิจิตอลการสั่งซื้อสินค้า หรือบริการ Delivery ถ้าเราอยากทานอาหารก็สั่งทาง Grab ออนไลน์ก็มาถึงที่บ้านเราแล้วใช่ไหมคะ อันนี้มันก็จะช่วยยกยกระดับชีวิตเราให้แบบสะดวกมากขึ้น สอง การส่งเสริมการศึกษาและการเรียนรู้ก็คืออะไรคะ เทคโนโลยีก็ช่วยให้เราทุกคนสามารถเข้าถึงการศึกษาได้ทุกที่ เช่นระบบ e-learning MOOC ที่ไทย MOOC ที่เราใช้อยู่แพลตฟอร์มวิดีโอออนไลน์เราดูใน YouTube อะไรเงี้ย สิ่งพวกนี้ค่ะมันจะเป็นสิ่งที่สนับสนุนให้เราเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตนะคะ แล้วก็เรียนรู้ที่ไหนก็ได้ค่ะ ไม่ต้องจำเป็นต้องเรียนเรียนรู้ที่ห้องเรียนอย่างเดียวใช่ไหมคะ ต่อไปการพัฒนาเศรษฐกิจและอาชีพ ก็จะเกิดการสร้างอาชีพใหม่โอกาสทางเศรษฐกิจ ตัวอย่างเช่นการพัฒนาแอปพลิเคชัน โปรแกรมเมอร์ นักวิเคราะห์ข้อมูล ผู้สร้างคอนเทนต์ออนไลน์ใช่ไหมคะอ่าการอ่าแล้วก็การส่งเสริมผู้ประกอบการรายย่อยให้ถึงข้อมูลอย่างกว้างขวางก็คือ รายย่อยสามารถขายของได้โดยไม่ต้องมีหน้าร้านแล้วเดี๋ยวนี้แค่ไลฟ์ขายหรือมีแพลตฟอร์มของของตัวเอง ก็เข้าถึงลูกค้าได้ทั่วโลกแล้วนะคะ การช่วยในการจัดการทรัพยากรสิ่งแวดล้อม ก็คือเทคโนโลยีช่วยในการจัดการทรัพยากรอย่างแวดล้อมสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนอย่างเช่น ระบบเกษตรแม่นยำใช่ไหมคะลดการใช้ปุ๋ยใช้น้ำเทคโนโลยีรีไซเคิลลดของเสีย พลังงานทดแทน เช่น พลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลม อันนี้ก็จะช่วยในการจัดการสิ่งแวดล้อมให้เราได้ค่ะค่ะ ต่อไปจะเป็นผลกระทบเชิงลบค่ะของเทคโนโลยีสมัยใหม่ เทคโนโลยีสมัยใหม่พอเข้ามาแล้วอะนอกจากช่วยในการพัฒนาโลกเราในหลายมิติ แต่หากไม่มีการใช้อย่างเหมาะสมก็หรือขาดระบบกำกับดูแลที่ดีก็จะส่งผลกระทบในหลายด้านนะคะ เรามาดูมีอะไรบ้าง ผลกระทบในเชิงลบก็จะมีทั้งหมด ห้า หัวข้อย่อยนะคะ อันแรกก็จะเป็นผลกระทบเชิงลบทางด้านสิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรม สอง ความเหลื่อมล้ำทางด้านเทคโนโลยี สาม ผลกระทบต่อแรงงาน สี่ ปัญหาสุขภาพจิตและพฤติกรรม และ ห้า ความเสี่ยงทางด้านข้อมูลและความมั่นคงทางไซเบอร์ทำไมสิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรมค่ะ ก็คือการผลิตอุปกรณ์เทคโนโลยีที่จำเป็นต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมาก เช่น แร่หายาก ซึ่งกระบวนการเนี้ยค่ะ มันก็จะส่งผลต่อดินน้ำและป่าไม้ และการปล่อยขยะอิเล็กทรอนิกส์ เช่น โทรศัพท์เก่า คอมพิวเตอร์เสียเนี่ยค่ะ โดยไม่มีการรีไซเคิลอย่างเหมาะสมเนี่ย ก็จะทำให้เกิดมลพิษทั้งดินและน้ำค่ะ ต่อไปก็คือความเหลื่อมล้ำทางด้านเทคโนโลยี ก็คือจะเป็นพื้นที่ห่างไกลค่ะ หรือกลุ่มที่มีรายได้น้อยก็จะไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ต หรือเข้าถึงได้แต่มันช้ามาก อุปกรณ์พวกนี้ค่ะ อุปกรณ์ดิจิดิจิตอลหรือบริการออนไลน์เนี่ยก็จะส่งผลให้กับโอกาสทางด้านการศึกษาเนาะ พวกสื่อออนไลน์ต่างๆ แล้วก็การพัฒนาอาชีพการมีส่วนร่วมในสังคมยุคใหม่ค่ะ ต่อไปผลกระทบทางด้านแรงงานค่ะ เมื่อเรามีระบบอัตโนมัติเข้ามาช่วยในระบบอุตสาหกรรม เช่นหุ่นยนต์ ระบบปัญญาประดิษฐ์เข้ามาทดแทนแรงงานอาชีพบางประเภท ที่งานผลิตซ้ำหรือการบริการลูกค้าจะทำให้เกิดการตกงานหรือรายได้ลดลง โดยเฉพาะในแรงงานที่ไม่มีทักษะทางด้านเทคโนโลยีค่ะ ผลกระทบต่อสุขภาพจิตและพฤติกรรมก็คือการใช้เทคโนโลยีมากเกินไป อย่าใช้มากเกินไปนะคะนักศึกษาจะเป็นการเสพติดหน้าจอใช่ไหมคะโซเชียลมีเดียจะส่งผลต่อสุขภาพจิตเครียดซึมเศร้า โดดเดี่ยวแล้วก็ลดการปฏิสัมพันธ์ต่อสังคม อันนี้เราใช้บ้างเราก็ออกไปข้างนอกออกกำลังกายแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนและคนในครอบครัวด้วยนะคะ ต่อไปความเสี่ยงทางด้านข้อมูลทางความมั่นคงไซเบอร์ก็คือ เวลาเราจะสมัครอะไรในแอปพลิเคชันมันจะต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวใช่ไหมคะข้อมูลส่วนตัวเหล่านี้ค่ะจำนวนมากจะถูกจัดเก็บและแบ่งผ่านระบบออนไลน์จะทำให้เกิดความเสี่ยงในการรั่วไหลข้อมูลถูกการโจมตีทางไซเบอร์ การปลอมแปลงตัวตนข่าวสาร fake news แล้วก็ส่งผลต่อความมั่นคงความปลอดภัยของผู้ใช้นะคะ โดยสรุปแล้วค่ะบทบาทและผลกระทบของเทคโนโลยีสมัยใหม่ต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมค่ะ ก็เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยค่ะจะมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจสังคม โดยช่วยให้เรามนุษย์เนี่ยค่ะ เราอยู่อย่างสุขสบายเนาะมีระบบอัตโนมัติต่างๆมาช่วยเราปลอดภัยมีมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างเช่นการใช้พลังงานสะอาดระบบเกษตรแม่นยำคือเราสามารถปลูกได้พื้นที่เท่าเดิมแต่ผลผลิตเพิ่มขึ้น เท่าตัวอย่างเงี้ยค่ะ การจัดการของเสียด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ รวมถึงการส่งเสริมการศึกษาออนไลน์ค่ะ แล้วก็เศรษฐกิจดิจิทัล การบริการสุขภาพเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือแต่อย่างไรก็ตามค่ะ เทคโนโลยีพวกนี้ค่ะ มันก็จะส่งผลทางด้านลบด้วย ก็คือหากไม่มีการควบคุม อย่างเช่นการเพิ่มขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ค่ะ การใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างสิ้นเปลือง ความเหลื่อมล้ำทางด้านดิจิทัล การตกงานในระบบอัตโนมัติ รวมถึงปัญหาสุขภาพจิตและและภัยคุกคามทางไซเบอร์เนี่ยค่ะ ดังนั้นการใช้เทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรมเนาะรอบคอบ มันก็ให้ความสำคัญค่ะ ถ้ามีจริยธรรมมีความรอบคอบ มันก็จะเกิดความสมดุลในการรักษาสิ่งแวดล้อม แล้วก็การอยู่ร่วมกันอย่างเป็นธรรมในสังคมปัจจุบัน และอนาคต ในบทนี้ก็อาจารย์ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ